เล่น safe safe หน่อยละกัน โดนกูแน่นอนมาดิเล่นแบบเอ้ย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 ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่หลามมาหาพี่อย่างนี้ไม่รอด มึงโดนมึงโดน ตาย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้มึงซวยแล้วมึงเจอกูอย่างเงี้ยมึงซวยแล้วมึงเจอ จุดหากินมึงไม่รู้จักเหรอมานี่พวกเวรทั้งหลาย โอ้อ้าว แรป มันอยู่นี่แหละไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยล่วงเลยโอ้ เจอกูแน่ เจอกูแน่มานี่นี่ไงมึงโกงเลยนะโอเคไป มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่นอนโอ้โหจังหวะนี้ ว่าจะโอ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ก็กราบสวัสดีแฟนๆ Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น brawler ที่มีชื่อว่าแจ็คกี้นั่นเองนะซึ่งก็บอกเลยว่าน้องแจ็คกี้ของเราเนี่ยก็ผมจะเลือกเอาเซตนี้ไปนั่นเองนะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริม booster อัดอากาศนะครับความสามารถเด็กก็คือจะทำให้เราเคลื่อนไหวเร็วขึ้น 20% เป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเองนะครับส่วนพลังดวงดาวที่ผมจะเลือกเอาไปในวันนี้เนี่ยขอเป็นหมวกนิรภัยนั่นเองนะ ความสามารถเนี่ยก็คือหมวกเนี่ยจะช่วยลดความเสียหาย 20% เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นศึกชิงอัญมณีด่านนี้เลยนะเหมืองขุดเจาะนั่นเองนะ บอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยแจ็คกี้น่าจะเล่นได้นะเพราะว่า ศึกชิงบอลเนี่ย ด่านนี้มันเล่นยากนั่นเองนะเนี่ยด่านเนี่ย โอเคผมก็เลยว่าไปศึกชิงอัญมณีดีน่าจะดีกว่านะไป โอเคครับคุณผู้ชมมา ก็บอกเลยว่างานนี้ออกซ้ายครับอู้เจอว่ะ อยู่ในพุ่ม เอสกามาตาฟักะ ต้องให้เพื่อนช่วยหน่อยเรา มาในจังหวะนี้ เล่น safe safe หน่อยละกัน โดนกูแน่นอน มาดิ แม่อย่าเผลออย่าเผลอมาใกล้พี่แล้วนะ ล่วงหมดนะ เอสกาเดินถ้าไม่ตายแล้ว ไอ้นี่โดนผมแน่ๆ ไอ้นี่โดนผมแน่ๆคุณผู้ชมบล็อกเนี่ยเล่นแบบเอ้ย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 ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่หลามมาหาพี่อย่างนี้ไม่รอด โอ้หมอนี่มันเก็บสายฟ้าได้เยอะแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวมันเก็บได้เยอะกว่านี้เราค่อยไปเล่นกับมันนะ <laughs> แม่ โอเคครับมุมเดิม โห โหมานี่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  มานี่ รอมันอยู่ใกล้ๆกันก่อนเราจะ ทักทายแบบเอาแบบต้อนรับเลยอ่ะเจ็บๆหนักๆรอเพื่อนพร้อมด้วยอย่างวันนี้แหละสวยงามมากเพื่อนมา ดืด ดืดดืดดืดโอ้ยโอ้ยมันโดดไปแล้วเฮ้ยต้องจัดแล้วเพื่อนในวันนี้สวย ได้มาแล้วครับมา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 ถอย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  มานี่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  กูบอกเลยครับตำแหน่งนี้แหละ จุดดี โดนแน่ๆโดนแน่นอน
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession.
โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะ มาออกซ้ายเหมือนเดิม เจอกับใครหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเจอลีออนโอ้ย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  มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่ไม่แตกด้วยโดนผมไป3 ทีไม่ตาย ชิดลูกไม่ดีเท่าไหร่ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย โผล่มาแล้ว เอาล่วงเลยว่ะ ตรงนี้ดีกว่า <coughs> โห
So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them.
หาจังหวะดีๆก่อนเรา
Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm
บีทียังคุมได้ดีอยู่
high ambitions and the right mind can take you so
เอาละ มึงโดนกูแน่ แล้วเช็คผมด้วยว่ะ
you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste
มึงโดนมึงโดน
What do you like? Make a dream job.
ตาย
No mean boss, just my life and free thoughts.
<laughs> กูวิ่งแล้วครับงานนี้อ่อน <laughs> ดูเขาวิ่งมาดิ <laughs> แหม โอเคครับคุณผู้ชมมา โอ้รอบนี้ ได้เล่นตรงกลางว่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
โอ้มึงสวยแล้วมึงเจอกูอย่างเงี้ยมึงสวยแล้วมึงเจออ่ะ
I don't
มายึดจุดยุทธศาสตร์
Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
<laughs> จุดหากินมึงไม่รู้จักเหรอมานี่พวกเวรทั้งหลาย <laughs> โอ้ เอาใหม่รอ ยูยูยู กูปล่อยให้มึงเกิดก่อนละกันในเวน โอ้โห ชิบหาย ชิบหายมีสองบอก โอ้ ล่วงเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายทีมเราแม่งโอ้โหดีนะทีมเรายังเล่นได้อยู่ เหมือนว่าผมจะเจอหนักว่ะคุณผู้ชมโอ้ย อ้าว แวบ มันอยู่นี่แหละไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยล่วงเลยโอ้ เจอกูแน่ มึงเจอกูแน่มานี่นี่ไงมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่นอน ไม่ต้องห่วงเจอกูแน่นอน โอ้ แม่งไวเบอร์ยิงแม่นยังวะเฮ้ยโอ้ ชิบหาย โอเคครับคุณผู้ชมมาเกมสุดท้ายเรามาตึงๆที่ศึกชิงบอลดีกว่านะแบบว่าโล่งโจ้งเลยนะโอเคไป มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่นอนโอ้โหจังหวะนี้ ว่าจะเอาเหี้ยแล้ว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  เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เตะกับหลังเฉย โอ้ เกือบตาย กูทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย กูยังมั่วเลยวะ โอ้ กดอุปกรณ์เสริมใช้ถ้าไม่ตายไม่โดนโอ้ยอย่างเฟล โอ้โอ้ โอ้โอ้ my god คุณผู้ชมใครก็ได้ช่วยกูทีฮัลโหลอ้าว ยึดจุดยุทธศาสตร์เนาะไม่มีใครเอากูได้ มานี่ จบ เตะกลับไปดี มาดิกูดักอะเอาดิเอาดิเอาดิกูดักอะโอ้โอ้ no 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 โอ้แรงจะจัดเลยว่ะเฮ้ย ยึดจุดศาสตร์ ยึดไป จุดนี้ไม่มีโอ้ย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  โอ้ย เอาดิ เอาดิมึงจะผ่านไม่ได้เหรอเพื่อนนะ โอ้โห แม่งโดนทุกทางเลยว่ะ เช็ดลูกฝ่ายตรงข้ามเอาเรื่องเว้ย ได้เดี๋ยวเจอกัน แม่ เห็นกูซอฟๆหน่อยมึงเอาใหญ่เลยนะพวกเวน มันนี่ดิ เล่นกับกูก่อนเนี่ย เอาดี เอาดีเอาดี ไอ้หนูเอ้ยที่จะเอาชนะพวกพี่เหรอน้อง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็จากกันไปเพียงแค่นี้ดีกว่านะ ก็บอกเลยว่าเป็นแจ็คกี้ที่ยังเล่นได้อยู่นะสนุกแถมรู้สึกว่าจะได้รับ buff มาด้วยนะ เล่นได้อยู่นะแต่ว่าต้องไปด่านเฉพาะเขาจริงๆอ่ะแบบว่าด่านที่มีพื้นที่การเล่นดีๆเยอะๆอ่ะมันจะทำให้แจ็คกี้เนี่ยแสดงประสิทธิภาพในการเล่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนด่านโล่งๆเนี่ยถ้าไปเจอพวกที่ช่ำๆยิงแม่นๆเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บหนักแน่นอนนะ โอเคเดี๋ยวเราคลิปนี้จากกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไป